หลายคนอาจจะยังไม่ทราบดีนะว่าคีย์บอร์ดที่ hot swap ได้จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใส่สวิตช์ได้ทุกรุ่น เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไงครับ กับ Lube ได้ป่ะ อี พี นี้ฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูนะครับว่าคีย์บอร์ดที่มัน hot swap ได้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมัน hot swap ได้แค่บางตัวจริง ๆ หรือเปล่า ไปเลยฮะ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ EGA Zone Official ครับ กับวันนี้ฮะเรามีtopic ใน Lube ได้ป่านะวันนี้ผมมาคนเดียวเลยนะครับผมก็คือการ hot swap นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะทราบกันดีนะครับว่าการ hot swap ก็คือการที่จะเปลี่ยนสวิตช์ของ Mechanical Keyboard ไปใช้สวิตช์อีกแบบหนึ่งนะครับผมใช้ blue อยู่ก็จะไป red หลายๆ คนก็จะเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยการ hot swap ครับตัว plate ตัวขาตัว pin เนี่ยนะครับผมที่มันอยู่กับตัว พี ซี บี นะครับหรือก็คือตัวบอร์ดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ครับ หลายคนซื้อคีย์บอร์ดไปฮะแล้วเปลี่ยนสวิตช์เขาบอกว่า hot swap ได้ เอ๊ะแต่ทำไมมันใส่สวิตช์ยี่ห้อนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้รู้ครับว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้ แล้วแบบไหนมันถึงจะใส่ได้
Okay.
มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดที่ผมเอามาวันนี้ครับอ่ามี สอง รุ่นด้วยกันนะเป็นคีย์บอร์ดของ EGA นะครับก็คือตัวเก่าแล้วนะครับอย่าง EGA Type เอ็ม จี เค สอง นะครับตัวนี้นะครับผมคีย์บอร์ดไซส์มินิของเราตัวนี้นะอันนี้หมดไปแล้วนะขายดีมาก ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่แน่นอนว่าเป็น hot swap ได้ และอีกรุ่นหนึ่งนะที่เพิ่งออกเลยครับกับคีย์บอร์ดรุ่น cmk2 ตัวนี้ มันจะ hot swap ได้แค่บางยี่ห้อ ต้องมาอธิบายก่อนเลยนะครับผมตัว hot swap เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า hot swap socket นะครับผมก็คือตัวรูเล็กๆ ที่เอาไว้เสียบขา pin ของสวิตช์นั่นแหละนะครับผมตัว hot swap socket เนี่ยจะมีหลากหลายขนาดหลากหลายรุ่นเลย ซึ่งรุ่นที่เรานิยมใช้กันนะฮะก็คือพวก เจ็ดสามศูนย์ห้า ศูนย์สามศูนย์ห้า อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง hot swap อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า hot swap Mill Max socket นั่นเอง มันจะจำกัดรุ่นการใช้งาน ที่เราพบเจอได้บ่อยก็คือในคีย์บอร์ด hot swap ทั่วไปเลย ราคาไม่ได้แรงมาก ซึ่งสวิตช์ที่เหมาะสมกับซ็อกเก็ตเนี้ยนะครับผมก็คือสวิตช์ที่เขาเอามาให้เลยตั้งแต่โรงงานนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวิตช์Outemu อะไรอย่างนี้ สวิตช์จีนบางรุ่นบางยี่ห้ออะไรอย่างนี้ ใส่เข้าไปก็จะสามารถใส่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ จะเอาไปใส่สวิตช์อย่าง Cherry Gateron Kailh หรืออะไรอย่างนี้จะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาเนี่ยมันไม่รองรับกับตัวซ็อกเก็ตนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นข้อควรระวังเลย อันนี้หลายคนเนี่ยไม่ทราบนะครับว่า เอ๊ะผมซื้อคีย์บอร์ดที่ hot swap ไปแล้วทำไมมันถึงใส่ของแบรนด์นี้ไม่ได้ เป็นเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนั้นเนี่ยใช้ซ็อกเก็ตแบบ Mill Max นั่นเองอย่างที่ผมพูดไปนะ
Okay.
อันนี้คืออย่างแรกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปพูดถึงตัว hot swap socket ที่สามารถใส่ได้ทุกสวิตช์เลยนะ ซึ่งจะพบเจออยู่ในนี่ อ่ะ คีย์บอร์ดที่ผมเอามาตัวนี้นะครับ ก็คือ EGA Type เอ็ม จี เค ทู ตัวนี้นั่นเองนะครับ สามารถที่จะ hot swap ได้ทุกสวิตช์ทุกแบรนด์สำหรับตัว hot swap อันนี้นะครับเขาใช้เขาใช้ชื่อว่า hot swap socket เลย จะสามารถที่จะใส่สวิตช์ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น Kailh ได้นะครับผม Gateron ได้นะครับ Cherry ได้ หรือ Durock ก็สามารถใช้ได้ อันนี้ข้อดีคือมันสามารถที่จะใส่ได้แบบว่าหลายแบรนด์หลายแบบมาก ๆ เลยนั่นเองนะ อย่างของ EGA เองก็จะมีตัว เอ็ม จี เค ทู ตัวนี้นะครับ ซึ่งหมดไปแล้ว อันนี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดแบบลึกๆนะครับผมเพราะว่ามันมีรายละเอียดลึกมากๆเลยนะในส่วนนี้นะครับจริงๆแล้วนะข้อดีข้อเสียมันจะแตกต่างกันนะครับผมข้อดีของตัวที่เป็น Mill-Max นะครับผมการจัดระเบียบด้านหลัง พี ซี บี อะไรเงี้ยมันจะดูมีความ clean กว่านะครับดูแบบว่าไม่รกนะครับผมดูมันมันโอเคมันเรียบไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ ตัวที่เป็นอ่าใส่สวิตช์ได้หมดอย่าง hot swap socket ปกติทั่วไปเนี่ยข้างหลังมันจะดูรกๆหน่อยนะครับผมมันจะมีแบบว่าตะปุ่มตะป่ำตามอ่าขนาดของมันอะนะครับผมมันก็จะดูแบบรกๆนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสตรงส่วนนี้นะครับผมก็แนะนำเป็น hot swap socket ไปเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้ใส่สวิตช์ได้หลากหลายกว่านั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Lube ได้ป่ะ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหลาย ๆ ท่านที่ไม่ทราบในส่วนนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะให้ความรู้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ากับ Lube ได้ป่ะ อี พี ต่อไปนะครับผมผมอาจจะไม่ได้มาคนเดียวก็ได้อาจจะเอาเพื่อนอีกคนนึงมาด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ